ย้อนว่าเอฟซียังเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องมาเฮ็ดใหม่รอบที่ 6 แล้วค่ะ ขนมจีนเส้นสดของเฮาค่ะ เริ่มใหม่ค่ะ ผสมแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็เติมน้ำลงไป เอาไปกวนไฟอ่อนจั่งซี้ล่ะค่ะ เน้นว่าไฟอ่อนเด้อค่ะเด้อ ให้มันสุกประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เอามาใส่ภาชนะ แล้วก็เติมน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันงาลงไปค่ะ แล้วก็นวดประมาณเกือบๆ สิครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ทยอยเติมน้ำ 150 มิลลิลิตรลงไป ส่วนผสมต้องเป๊ะเด้อค่ะเด้อ ย้อนเบิ่งให้ดีๆ ค่ะ นวดแป้งให้ได้ที่แล้ว เฮาก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะ เอาน้ำมันทาก่อน เครื่องบีบขนมจีนของเฮา แล้วก็เอาแป้งใส่ไว้ค่ะ ต้มน้ำให้ร้อน อย่าให้มันเดือดพล่านเด้อค่ะ แล้วเฮาก็บีบลงไปเลยแบบนี้ เดี๋ยวมันก็สิลอยขึ้นมาเองค่ะพี่น้อง ถ้าว่ามันลอยขึ้นมาแล้ว แปลว่ามันสุกเด้อค่ะ เฮาก็เอาไปนอกน้ำสักสองน้ำเด้อค่ะ น้ำที่หนึ่ง น้ำที่สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ เบิ่งเส้นทีละเหนียวนุ่มแฮงเด้อค่ะพี่น้อง เอามาจับๆ ใส่ตะกร้าขนมจีนไว้กินเด้อค่ะ หรือว่าซาวขึ้น